นี่เจ้าเครื่องออกกำลังกายของผมครับ ออกกำลังกายก่อนนอนครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 5 ทุ่มครับ มือข้างหนึ่งไม่ว่าง มือข้างหนึ่งถือกล้อง เป็นไงกันบ้างครับผม เครื่องออกกำลังกายของผม หลายหูหลายตากับผมไหมพี่น้อง เรียกเหงื่อก่อนไปอาบน้ำนอนครับผม อากาศเย็นครับ ตอนนี้นะครับ ไอ้ที่จับผมไม่ได้จับนะครับ ผมถือกล้องอยู่ ปั่นอย่างเดียวครับ นี่มันช่วยออกกำลังกายครับผม ไม่ใช่ ช่วยเรียกเหงื่อหน้าหนาวนะครับ จะได้มีเครื่องออกกำลังกายนะฮะ นี่ถามว่าทำไมผมถึงปั่นรถได้เป็นสิบๆ กิโลนะครับ ปั่นจนเคยชินครับ ถามว่าปวดขาไหม ปวดครับผม แต่ว่าความเคยชินนะครับ ทำให้ผมเวลาปั่นรถไม่ได้ลากพ่วงเนี่ย จะปั่นไปได้ไกลมากเลยนะครับ ปั่นวันหนึ่งก็ประมาณ 10 กว่ากิโลได้ครับ 10-20 กิโลครับ แล้วแต่โอกาสจะให้ปั่นนะครับผม บางทีมีงานเยอะก็ได้ปั่นทั้งวันครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็พามาออกกำลังกายครับผม ยามค่ำคืนครับผม เวลาก็ประมาณ 5 ทุ่มนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ฝากทุกท่านช่วยไลค์ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมปัจจพล ซาวด์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ